ป้าคนงามขอตามชะคนใดบอไปไหนละจ๊ะไม่นวลระออกะว่ามารอภายในคนงามหันอยู่คนเดียวหัวใจคงเปลี่ยววับวามลุงจะขอจิตจามคนงามหวังเป็นคู่ครอง
เอ๊ะเข้าทีหนูขอสวัสดีจ้าป้าเชิญติดตามหนูมาหนูตั้งใจว่าจะไปซื้อของจ้า
จะไปโลตัสแมคโครกะว่าโอชอน
อ๋อจะไปร้านทองคงได้แค่มองเพราะเงินบ่มี
ขอทุ่มเทโอเคถึงไหนถึงกันป่าจะมอบรางวัลเป็นของกำนันนะจ๊ะชาวจี
อุ๊ยป่าการุณขอบคุณป่าดีดีเลยขอแวะแฮมตี
ป๋า
จ้าจ้า
หนูว่าจะแวะหานเพชรสักกันได้กับเจ้า
แหมไปแวะอย่างหันแขมหมออันช่วยคอก็ซื้อฮือละลอ
หนูเคยดูแหวนสักวงมาได้กา
ไม่ต้องไปดูมาไปแหวนปลอมนะเชื่อป่าเจ้านาวันหน้าวันตาเขาก็มาหาเนาะ
ถ้าป่ามาไปก็มาเป็นอย่างเดี๋ยวหนูไปคนเดียวก็ได้
ก็จะ เดี๋ยวก่อนนะเอ๊ะแต่ไหนๆก็เชียงไป6 วันไปก็ไปเอ้าจ้างหายจ้างตัวกะเหมาทั้งร้านไปเลยล่ะ
ขอบคุณเจ้าป่า
เพชรแพ้วพราววับเบามานี่ชี้แฉงซื้อฮือเช้าแก้มแดงถึงมันจะแป้งกระชมชับฉีนะจ๊ะ
ทางนี้จ้าป่าเสื้อผ้าก็สวยงามดีมีทั้งชุดแสกแม็กซี่ดูช่างเข้าทีเซ็กซี่ดีจัง
ชุดแป้งมีตึงสีแดงสีเขียวเหมาทั้งร้านทีเดียวแล้วเฮาไปเที่ยวชวนกันดูหนังนะเนาะดูหนังเนาะ
ทางนี้จ้าป่าแว่นตาอันนี้สวยจังสไตล์มากมายหลายอย่าง
เอ้ยป๋าแว่นตาเนี่ยถูกใจแต๊ๆเลยอะราคาก็ถูกตวยปันป่ายเอง
<laughs> จะมาตายก็ป่าเนี่ยจ้ะ <laughs> เอาอย่างอี้บอน้องเธอ
เจ้า
อั นยังก็ชื่อแล้วลูกเขาพอก่อนบอกป่าว่าเขาไปดูหนังด้วยกันดีกว่าเนาะ
บ่เป็นอย่างเจ้าป๋าถ้าป๋ามาซื้อให้หนูอ่ะเดี๋ยวหนูไปซื้อคนเดียวก็ได้เจ้า
แฮ่แฮ่แฮ่อู้อย่างอี้แจมละก็เดี๋ยวป่าจะมาหักแล้วเนอะ <laughs> เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วลูกเจียงไปหมื่นไปบ่ได้ปะ
ขอบคุณเจ้าป๋า
หาตังเมินไปเดินซื้อของที่ไหนโอ้เยอะแยะมากมายช่วยกันเอาไปอายจะช่วยถือ
ไอ้ยานะแกเป็นไผ่มาลู่นุบตีนนุบมือฮะ
ขอบอกคือลุงตามซื้อคนนี้ก็คือผัวเจ้าตัวมา
โอ้โหไปเดี๋ยวก่อนอย่างไรกันเนี่ยโอ้ไปเดี๋ยวนี้แปลว่ามีผัวแล้วอีกอะฮะแล้วจะได้ว่าบ่บอกแค่กำเนี่ย
ฮะก็ป่าบ่ได้ถามสักกำนี่น้องไปก่อนละเนอโอกาสหน้าปากันใหม่นะเจ้า
เดี๋ยวก่อนนะโอ้เดี๋ยวก่อนนะโอ้นั่นแล้วก็อันแหวนเพชรล็อกเก็ตแว่นตานาฬิกาชุดแม็กเชอร์แม็กชี่นี่เนาะเอาไปหมดอีกเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> โอ้ยอยู่ดีบ่ว่าดีเชียงฝีไปหมื่นปลายชะตังขายควายแต่ว่าบ่เหลือละ <laughs> อันนี้ละกันเนี่ยที่พูดว่าชี้8 โมงกุดชี้8 โมงกุดเอากระเป๋ากูมากุดเห็นเนี่ยลูกเนี่ย <laughs> เนาะ